สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tonmi Channel วันนี้กลับมาที่ Dredge EP 11 แล้วครับ หลังจากที่แอบไปเล่น Battle Bit มา ก่อนจะไปรับชมกันรบกวนคุณผู้ชมกดไลค์กดซับให้หน่อยนะครับ เริ่มคลิปมาเจอผ้าพอดี มันจะไม่เก็บก็ยังไงอยู่ครับ ได้ชิ้นส่วนวิจัยฟรีอีก แต่ว่าเผลอไปเร่งเรือมุมตีโค้งเลยไม่มี เอาแต่เริ่มเลยคลิปนี้ ผมกลับมาเริ่มวิจัยเครื่องยนต์ใหม่ อัปเกรดช่องเก็บของและช่องเบ็ดตกปลา ว่าจะออกมาตกปลาตอนกลางคืนหาเงินซะหน่อย แต่เจ้าเพื่อนเก่านี่ไม่ยอมให้หาเลย ผมหนีมาเรื่อยๆจนเข้าสู่เขตสเตลล่าเบซินก็เลือกไม่ได้ครับ เลยต้องมาลุยภารกิจต่อกันเลยแล้วกัน เข้าสู่เขตสเตลล่าเบซินก็เจอกับพายุหมุนที่จ้องจะกระทบไหล่กับเรือเรา ผมโดนโกงโดยเจ้าพายุหมุนนั่น มันพัดมาจากทางด้านหลังที่มองไม่เห็น โชคดีที่ไม่โดนเครื่องยนต์ เขตสเตลล่าเบซินตอนกลางคืนจะมีพวกแมงกะพรุนกับปะการังเรืองแสงอยู่ครับ ถ้าไม่มีเจ้าสัตว์ประหลาดตรงกลางก็นับว่าเขตนี้ค่อนข้างสวยอยู่ เช้าของที่ 40 ผมนำเรือมาซ่อมกับนักเดินทางหญิง รวมถึงขายปลาที่หามาได้ด้วย ผมฟาร์มของอยู่ที่เขตสเตลล่าเบซินหลายวัน ได้ชิ้นส่วนวิจัยก็นำมาลงกับเครื่องยนต์และกรงดักปู ผมเดินทางมาที่ส่วนวิจัยเพื่อเก็บชิ้นส่วนต้นแบบ เช้าวันที่ 41 ผมกลับมาที่ป้อมปราการเก่า นำชิ้นส่วนต้นแบบมาส่งให้นักวิจัย เธอเปลี่ยนมันเป็นอุปกรณ์เก็บตัวอย่าง ที่ใช้เก็บตัวอย่างจากพื้นทะเล แล้วก็ยังมีพวกเครื่องขับไล่ที่ผมต้องนำมันไปเชื่อมต่อกับศูนย์วิจัย เมื่อเปิดใช้งาน มันจะทำให้เจ้าสัตว์ยักษ์ใต้ทะเลไม่โจมตีเราสักพัก และเธอก็ไม่ลืมที่จะให้รายชื่อปลาใหม่กับเราครับ ใช้กันคุ้มสุดๆเลย ระหว่างทางไปศูนย์วิจัย ผมตกได้ฉลามหัวค้อนตัวแรกด้วย หลังจากพยายามอยู่สักพัก ก็หาที่บนเรือให้มันได้ กลับมาหานักเดินทางหญิง ซื้อชิ้นส่วนวิจัยและขายปลาทั้งหมด ซื้อกับดักปูอันใหม่มาลองใช้ดูด้วย หนังสือเล่มนี้อ่านจบพอดี มันจะช่วยเราสติแตกยากขึ้นอีก 15% ครับ ผมลองแล่นเรือผ่านตรงกลางของสเตล่าเบซินในตอนกลางคืนดู เจ้าสัตว์ประหลาดใต้ทะเลเรืองแสงสีแดงเพลิงออกมา อย่างเท่แต่ผมไม่อยู่คุยกับมันหรอกนะ ผมเทียบท่าที่ศูนย์วิจัย นำเครื่องขับไล่เชื่อมต่อเครื่องปั่นไฟ ได้ชิ้นส่วนวิจัยฟรีมา1ชิ้น และเปิดเครื่องขับไล่ทันที เนื่องจากมีเวลาจำกัด ผมรีบมาเก็บกู้วัตถุโบราณตรงกลางของสเตลล่าเบซินทันที วัตถุโบราณชิ้นนี้ สำหรับผมมันมีรูปร่างเหมือนกำไล แต่มันนั้นถูกเรียกว่าสายคาดประดับอัญมณี ผมรีบตกปลาน้ำลึกใกล้ๆทันที เพราะไม่รู้ว่าเจ้าเครื่องขับไล่เนี่ยเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ หลังจากนั้นจึงนำปลาเท่าที่หาได้ตอนนี้มาส่งให้นักวิจัยก่อน กะว่าจะออกเรือไปหาต่อ แต่โชคดี เจ้าปลาเขี้ยวก้างอยู่ใกล้ๆพอดี วันที่ 44 ผมมาเปิดเครื่องขับไล่อีกครั้ง และไปตกปลาตัวสุดท้ายเพื่อไปส่งให้นักวิจัย มันคือปลาที่มีชื่อเรียกว่า Snailfish ผมกะว่าจะแวะนำของไปเก็บและนำปลาบางตัวไปขาย แต่ว่าตอนขายปลาผมนั่นปรากฏขายทั้งหมดซะอย่างนั้น ทำให้เจ้าปลา Snailfish ที่ต้องนำไปส่งขายไปด้วย ผมออกเรือมาตก Snailfish อีกครั้ง และครั้งนี้ผมจะไม่พลาดอีก โดยเมื่อตกเสร็จผมนำเรือมาที่ป้อมปราการเก่าของนักวิจัยทันที ส่ง Snailfish ให้เธอไป และจากเรื่องทั้งหมดนั่น เธอตอบแทนเราด้วยหนังสือหนึ่งเล่ม โดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลนั่น ซึ่งก็คงจะเหมือนกับเกลคลิปแหละครับ เราไม่อาจจะจัดการเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนี้ได้เลย แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะเราเป็นแค่ชาวประมงหาปลานี่นะ ถึงจะยังไม่ได้แก้ปัญหา แต่ดูเหมือนเราจะจบเรื่องราวลึกลับที่สเตล่าเบซินแล้วครับ สำหรับ Dredge EP ที่ 11 คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุข อย่าพบเจอกับเรื่องทุกข์ใจ และหวังว่าใครสักคนหลังจอนั่นจะยิ้มได้บ้าง เราเจอกันครับ